สวัสดีครับนักเรียน เดี๋ยวมาพูดกันต่อในเรื่องของ Google Chat นะครับ ที่ต่อเนื่องจากตอนที่แล้วที่ครูยังไม่ได้พูดถึงนะครับ ทีนี้จากการที่นักเรียนเพิ่มสมาชิกในกลุ่มแล้ว แล้วนักเรียนไม่ได้สนทนานะครับ ในกลุ่มที่เราเพิ่มไว้อะ มันก็จะหายไปนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการหลังจากที่เราเพิ่มกลุ่มแล้วก็ให้นักเรียนทำการพิมพ์แชทเพื่อที่จะเก็บ Chat History ไว้ พอเมื่อมันมี Chat History นะครับ ตัวกลุ่มเราอะมันก็จะยังอยู่นะครับทีนี้การเข้าไปที่ Google Chat ในรอบนี้ครูจะลองเข้าอีกวิธีหนึ่งนะครับนักเรียนอาจจะเข้าโดยวิธีไปที่ Google แอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็เลือกแชทก็ได้ หรือว่าครูจะเข้ามาทาง Gmail ตรงนี้นะครับ ใน Gmail อ่ะมันจะมีแท็บเครื่องมือที่เป็น Google App อื่นๆนะครับ เป็นลิงก์เอาไว้ให้เพื่อความสะดวกสบายในการใช้งานนะครับ ก็จะมีตัวเมลนะครับ ตัวแชทGoogle Space Space ก็จะคล้ายๆแชทแต่มันจะเป็นการรวมกลุ่มคนที่สนใจในเรื่องเดียวกันอย่างเงี้ย อย่างเช่นในเรื่อง YouTube ในเรื่องของ TikTok อะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะใช้ตัว Space นี้ได้ หรือว่า Google Meet ก็คือการคุยกันผ่านวิดีโอคอลครับอันนี้ครูก็จะคลิกไปที่ตัว Google Chat นี้นะครับ เนี่ยกลุ่มครูยังอยู่เพราะว่าเมื่อตอนที่ครู add ไปเมื่อ คราวที่แล้วนะครับ ครูได้ทำการทักทาย Hello แล้วก็ใช้ตัวอีโมจินี้นะครับ ใช้ตรงนี้มีอีโมจิพื้นฐานให้เราเลือกนะครับ แล้วก็ส่งเป็นไฟล์ GIF ได้เนี่ยมีพิมพ์ข้อความที่จะใช้แทน เลือกส่วนที่เป็น GIF ที่แทนข้อความที่เราต้องการที่จะแสดงนะครับ หรือว่าอัปโหลดตัวไฟล์วิดีโอนะครับเนาะประมาณนี้ ตรงนี้คือส่วนที่ขาดหายไปนะครับ ส่วน ตัว เครื่องมืออื่นนะครับ Mark as read ก็คือในกรณีที่เราไม่ต้องการที่จะอ่านข้อความทั้งหมด แต่เราอยากจะให้รู้ว่าเพื่อน ได้เห็นว่าเราได้อ่านข้อความแล้วก็กดที่ mark as unread ได้นะครับ ก็คือ ทำการอ่านข้อความที่ยังไม่ได้อ่านเนี้ย โดยที่เราไม่ต้องอ่านจริงเนี่ยครับ unpin กับ pin ก็คือหมายว่าเรามีกลุ่มแชทหลายกลุ่มใช่ไหมครับ เราต้องการว่ากลุ่มนี้จะเป็นกลุ่ม ที่เราจะต้องติดต่ออยู่ตลอดเวลาเนี้ยแล้วก็สามารถจะ pin นะครับ ให้มันอยู่ให้เราเห็นก่อนนะครับ ก่อนตัวกลุ่มอื่นเนี่ยนะครับแล้วก็มีการแจ้งเตือนกรณีมีmessage เหมือนไลน์ครับ เหมือนโปรแกรมไลน์เลย เพียงแต่ว่าตรงนี้อย่างที่บอกก็คือมันจะใช้เมลขององค์กร @tun.ac.th เป็นหลักนะครับแต่ถ้าในอย่างไลน์คือเราสแกน QR code ใช่ไหมครับ หรือว่าใช้เมลอื่นก็ได้นะครับ เป็นการแจ้งเตือน แล้วก็การออกจากกลุ่มนี่นะครับ Block this space ก็คือกลุ่มนี้เราไม่ต้องการที่จะสนทนาละ แต่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะออกจากกลุ่มได้อย่างเงี้ยเราก็บล็อกตรงนี้ได้ไม่ให้มีการแจ้งเตือนข้อความจากในกลุ่มนี้อีกนะครับ ตรงนี้นักเรียนสามารถที่จะ ใช้ในรูปแบบของแอปพลิเคชันได้นะครับ นักเรียนก็สามารถที่จะ add people or app เนี้ยไม่ใช่ ใน Android หรือว่าตัว iOS นะครับนักเรียนก็ search คำว่า Google Chat แล้วก็ดาวน์โหลดลงไปในอุปกรณ์ที่เป็น iPad หรือว่ามือถือนักเรียนนะครับ แล้วก็ติดตั้งแล้วก็ล็อกอินเข้าโดยใช้เมลของโรงเรียน ก็สามารถใช้ Google Chat ผ่านตัว แอปที่อยู่ใน Android หรือว่า iOS ได้นะครับอย่างนี้ก็จะประมาณนี้นะครับนักเรียน ในตอนนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวตอนหน้ามีอะไรเพิ่มเติมครูก็จะมา add ใหม่นะครับ สวัสดีครับ